สวัสดีครับเจ๊นางครับ
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
อ้าว
อ่าสวัสดีเจ๊นางไก่ย่างครับผม
ครับผม
อ่าโอ้มามาโค้งสุดท้ายเนาะวังหันหา
อ
เฮ้อ
จังๆเลย
ืม
จังๆเลย
เออ
โอ
อืม้
โอ้จังๆเลย
เออหาศูนย์จังๆ
ห้าศูนย์
อ่าถูก
ตัวเดียวเลยบ่
ป้า
แม่น
โถ
ฟันผู้เพิ่นเพิ่นผู้เพิ่นตายอะนะ
อืม
ผู้เพิ่นตายผู้เฮ็ดงานนำกันแต่ สมัยก่อนอยู่กรุงเทพพุ่น
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นอืมเพิ่นตายอายุห้าสิบปี
คนเก่า
โอ
อืม้
ไปฟัน
ก็เลยซื้ออายุเพิ่น
โอ้เพิ่นมาหาติ
อ่ะ
แม่นเพิ่นมาหา
อืม
อันนี้
เห็นว่ามาบอกโชคเลยตัวนี้
มาแต่มาแต่เชื่อแล้วก็บ่เว้าอีหยังดอกแต่ว่าฝันเห็นเพิ่นซื่อๆนะ
อาไก่ เห็น
อืม
แต่ฮู้แต่ว่าเพิ่นอายุห้าสิบปี
เพิ่นเลย
อืม
ก็เลยว่าเพิ่นสิมาให้เลขบ่ซั่นคนร่วมงานนำกันน่ะเพิ่นตาย
อืม
เออ
เกิดอุบัติเหตุ
ครับผม
อื
อ
ม
อันนี้เพิ่นเสียโดนหรือบ่คะเจ๊
ืม
โอ้ยหลายปีแล้ว
โอ
เอ้อ
บ่ไม่ซื่อ
เว้าใหม่แต่ซื่อคนร่วมงานนำกัน
อืม
อืม
แต่กี้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพนำกันเพิ่นก็เป็น
ครับ
โฟร์แมน ทางนี้เป็น คิว ซี คุมสีนี่
อ
เออ
บ่ได้คิดืหลายเด้
ม
เออโอ้บ่ได้กินหลายนี่
อ่า เออ
นายช่างเหมือนกันนะเนี่ย
เออโอ้โหได้เป็นนายช่างเหมือนกันนะโอ้โห
เออ
อ่า
เป็น คิว ซี สีเพิ่นเป็นโฟร์แมนด้านคุมการเหล็ก
อ่า
อ่า
บัดนี้ เพิ่นได้ฝันเห็นเพิ่นก็ว่าโอ้มันสิมาให้เลขบ่ว่าซั่นนะ
ๆค่ะ
อื
โอ้แข่งว่า
ตอนเพิ่นตายเพิ่นอายุห้าสิบ
ม
เออ
ครับผม
แข่งว่าบ่ใครเห็นฝันนั่นจักเที่ย
บ่ฝันเห็นเพิ่นเลย
แต่ก็เกิดฝันเห็นในคืนเดียว
แม่นในคืนเดียวนะ
ก็เลยคิดว่าเป็นอายุของเพิ่น
แม่นก็เลยซื้อหาชุดเล่นๆได้เฉย
ซื้อเล่นๆซื่อๆ
เออเสร็จแล้ว
ไปที่นี่
จักแสนจักแสนซื้อเล่นๆ
นิดหน่อยล่ะได้ไปธนาคารอยู่นะ
โอ้
โอ้ หาหกหลักพุ่นเลยติ้
เอ ย
เออ
ได้ไปธนาคารพ่อเพิ่
เออแหงว่า
เออ
นอยู่
เกือบฮอดหลักเจ็ดติ
เออ
บัดนี้ก็เลยมาฝันอีกถึงผู้แม่นผู้ใหม่อีกได้บัด
ฝันอีกแล้ว
ฮะ
เพิ่นเกิดอุบัติเหตุตายคือกัน
งวดนี้
แม่น
สิบหกสิงหานี่
แม่น
อ้าว
ตองวดเลย ผู้นี้เพิ่นเป็นผู้เป็นผู้แม่นคือกัน
อืม อืม
ครับผม
คนทางเหนือ
ค่ะ
โอ้
โอ้
เกิดอุบัติเหตุคือกันรถคือกัน
มาหาคือเขา
มาหาเพิ่นเลยว่านุ่งเสียแหมให้
เอา
เอ็ม สิบหก ขึ้นต้นไม้ขึ้นจังได๋เพิ่นก็ตกลงมาตะลุมขึ้นจังได๋เพิ่นก็ตกลงมาตะลุม
ไพ่
เอา
อืม
ไพ่ปี
ไพ่
ให้ปืน เอ็ม สิบหก
เอ็มสิบหก
เออ
ขึ้นต้นไม้
เออคือจัง
ปีนขึ้นไปกับตกลงมา
ขึ้นไปก็ตกลงมา
ผู้ชายบ่จ๊ะนี่
ผู้ชาย
โอ้โธ่
ฝันผู้ชาย
อืม
พอใส่ส่งใส่เสีย
ใส่ส่งอยู่แต่ว่าบ่ใส่เสียเพิ่นค้นผู้ใหญ่ๆเนาะเพิ่น
โอ พ่ายปืนบาดนี่
ไพ่เปิด เอ็ม สิบหก ขึ้นต้นไม้ขึ้นได้ก็ตกลงมาขึ้นจังไดก็ตกลงมา
ตก
หาเลยก็เลยเจ้าค่ะหัวลูกกี้สิขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาเพิ่น
อ่า
ก็เลยได้ว่าให้เพิ่นอยู่นะเพิ่นเอิ้นเพิ่นเป็นลูกพี่เนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นผู้คุมเฮา
อืม
ตำแหน่งเพิ่นเป็นผู้คุม เฮาเป็นผู้คุมอีกด้านคนงานอีกรอบนึง
อืม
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 กันลึงกัน เฮ็ดงานอยู่บริษัทเดียวกัน
อ่าครับผม
อืม
เพิ่นไปส่งของมันเลยเกิดอุบัติเหตุ
โอ้
ให้เอ็มสิบหก
แม่น เอ็ม สิบหกขึ้นต้นไม้เสียวันหนึ่งขึ้นไปยังได้ก็ตกลงมาขึ้นไปยังได้ก็ตกลงมา
เออ
สิมีหานำบ่นี่ผู้ชายนี่
เออ
เดี๋ยวที่จะเว้าฟัง
ที่
เอ
โอ้
อันนี้ผู้เพิ่นตายเดี๋ยวเพิ่น
อ
ปาดโทษมีมีที่เด็ด
อายุสามสิบห้าปี
เฮ้อ
อาน่า
สามสิบห้าปีแล้วตาย
เอ้ายังหนุ่มยังแหน่นอยู่เต้นนี่
เออ
เคยคิดว่า เอ็ม สิบหกนี่มันสิลงมาอยู่ข้างล่างบ่ซั่นเนาะเพิ่นคือขึ้นสูงบ่ได้ซะเด้
โอ้เอ้ามีบนมีล่างเว้ย
โอ้อันที่ว่าที่จะตกลงมา
เออเพิ่นพายขึ้นไปเลยตกลงมาขึ้นไปนี่ก็ตะลุดลงมาขึ้นไปนี่ก็ตะลุดลงมาอาจารย์เจ้าสิขึ้นไปเฮ็ดหยังเราทุกพี่ซั่นดอกว่ามันขึ้นบ่ได้ว่าซั่นว่า
เออ
เออสิบืนให้หยังติ
เอ้ยเจ้าสิขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะว่าซั่นดอกว่าเนี่ยมันขึ้นไปบ่ได้เจ้าก็บ่ต้องขึ้นแล้วก็ขึ้นต้นไม้เสียก็บ่นุ่งแต่ว่าพระหัวแต่พระเอ็มสิบหกใหญ่ๆหลังๆ
อืม โอ
เออ้
แต่ทีนี้ก็เลยคิดว่าเออสิบหกมันสิบ่มาข้างล่างอายุเราสิบ่ขึ้นข้างบนสามหาย้บ่ขึ้นข้างบนบ่ในความคิดเด้เนี่ย
โอ เออเออ
อายุเพิ่นก็มี
เออ
อืม
อายุเพิ่นสามสิบห้าปี
เอาโอ้
แต่ขั้นรถ
ยังหนุ่มๆอยู่เต้น
แม่นแต่ขั้นเพิ่นตายใส่เนี่ยมออันรถอันปิกอัพหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
แม่น
โอ้ไปพร้อมกับรถเลย
แม่นไปกับรถเลยข้อขาดเลย
อ่ะ โอ
โอ้
้
ไปไปเบิกเงินมาให้ลูกน้องบัดนี้รถ
โอ้
อ่ะ
รถไอ้ไฟฟ้าที่มันนั่นแก่เสามันนั่น
โอ้
ยาวๆแม่นบ่
โอ้โอ้โอ้
แล้วเขาไต่ทองแล้วเขายูเทิร์น
โอ้ อ่าอ่าอ่า
เออ
เขายูเทิร์นเขาบ่บ่บอกบ่เบิ่งนะเราก็
อ่าอ่า
ธรรมดาแน่ล่ะดื่ม
อืม
จำฮอดป้ายรถได้
เงินออก เอาเห็นงานในบริษัทจำได้เบิดเพราะว่าเพราะว่าฉันเป็นคนที่จ่ายน้ำมันให้รถ
อืม
โอ
รถคัน้ใดสิออกไปใส่ใดที่ต้องเป็นคนมาเบิกน้ำมันในข้างต้องเติมให้เขาเจ้านะ
โอ้ โอ้ครับผม
เป็นคนคุมอยู่ในหัน
เออ
เขาเรียกว่าเสมียน
เออ
<laughs> เออ
โอ้เป็นเป็นเสมียน
แม่นเป็นเสมียนอยู่ในหัน
เออ
คนละคนคนคนละตำคนละแผนก
ตำแหน่งคนละตำแหน่ง
เอ่ออ๋อเสเสมียนคือกันแต่ว่าคนละตำคนละแผนก
เออ
เพิ่นนี่เป็นเพิ่นเป็นโฟร์แมน
โอ
โอ้
เพิ่นเป็นโฟ้ร์แมนเพิ่นนี่เพิ่นเป็นโฟร์แมนโฟร์แมนคุมงาน
อืม เออ เออ
แต่นี่เป็นคุม store
เออเออ
คุมของไปเบิกของอีหยัง
อืม
อืมอืม
ประมาณนี้ล่ะแล้วก็เก็บเช็คเก็บหยัง
เออ
messenger สองตำแหน่ง
อืม
โอ้โอ้อีหยังก็ Messenger
แม่ messenger
ที่
เออ
ว่างเช็คเก็บบิล
โอ้เอา
ได้ได้ยินแต่เขาบอกว่า Messenger
แม่ messenger ล่ะ
โอ
โอ้
อื้ม
เบื้องหลังเพิ่นพี่น้องก่อนจะ
เบื้องหลัง
เออ
มาเป็นเจ๊นางเอ่อไก่ย่างส้มตำ
แมน แมน
เออ
ผ่านมาหมดเพิ่นว่า
เมืองผ่านไม่เบิด
เออ
เออ
กรุงเทพ
อืม
คนที่ฝันเกี่ยวนี่ก็คือสามสิบห้า
ฮัลละ แมนว่าแต่อายุสามสิบห้าปี
ที่ว่าตรงๆคือจังผู้ก่อนบ่ติ
แมน
เออ
ก็จังมาได้
อายุนั่นติ
อืม
ฝากไว้บัดนี้ผู้นี้กันกันในบริษัทเดียวกันนี่ก็อุบัติเหตุด้วยกัน
อืม
เคนทับ
ครับผม
อืม
หืม
เคนเคนทับพูนห้าสิบปี
อ่ะ
ค่ะ
โอ้ผู้หาสิบปีนี่เค้นครับ
แมนเคนทับ
ผู้มาหาหวดว่าหัน
แมนก็ลึงแกน้ำกันย่ำแรงมากก็ซุ่มนุ่มกันกินกันยังสินะระดับพ่อแม่นคือกันนะนะ
อืม
เออ
ระดับ
ครับ
เออเออ
หัวหน้างานกันนั่งกินคุยกันคุยงานกันยังสินะ
เออเออ อืมปรึกษากัน
เออคุยกันไงกันนั่งกินกันธรรมดาอันนี้มันเป็นจังไดก็เลยฟันเจียวเพิ่น
อืม
อืมแต่ผู้ผู้ฝันเจอที่หลังนี่ผู้นี่แห่งว่า
อืม
ค่ายปืนนี่สิบหกขึ้นต้นไม้
เมียน ขึ้นจังไดก็ขึ้นบ่ได้
โอ
อื้ ม
เจียก็บ่นุ่งอันนี้มันจะขึ้นไปยังล่ะพี่สนว่าขึ้นบ่ได้
โอ
โอ้เอิ้นเพิ่
้
ขึ้นซะเออแนวหยอกกันจังซั่นนะเพราะตำแหน่งเพิ่นเป็นโฟร์แมนเฮาเป็นเสมียนเด้
นลูกพี่ อ๋อ เออ
อืม
เพิ่นก็ต้องสูงกว่าเฮา
เออเออ
ก็เอิ้นเพิ่นอยู่จังซั่น
มันก็แปลกได้เนาะ
เออ
คนละสายงานได้พ่ายปืนทางใดวะ
เออ
แม่นว่ะ
เออ
เนาะ
เออมันแปลกๆแต่ว่าคนละสายงานนี่เพิ่นบ่บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เออ เออ
อ๋อเพิ่นเกี่ยวกับเหล็กโครงสร้างเหล็ก
อืม อืมเออ
นั่น
เกี่ยวกับเหล็ก
อืม
มาแบกกินสิบหกปุ่นเตี้ย
เออเออแบกเอ็มมุกเสียบกับบ่นุ่งขึ้นต้นไม้
โอ
อืม
คือนั่งใดก็ตกลงมาคือนั่งใดก็ตะลูดลงมาคือก็ตะลูดลงมาอ้าวเจ้าจะขึ้นไปเฮ็ดหยังมันขึ้นบ่ได้ลูกพี่ก็เลยว่า
้ เออ อืม
เออ
เพิ่นก็บ่ตอบดอกมีแต่เฮาว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่ตอบ
ครับผม
เพิ่นก็ว่าเออมาให้เลขอีกบ่เพิ่นว่า
โอ
เออก็เลยก็เลยคิดว่าเพิ่นต้องมาบอกแบบให้ให้ให้โชคให้ลาภเฮา
้
แม่นก็เล่นว่าเดเฮ็ดบุญหาเพิ่นนั่นล่ะมื้อเลยมื้อรถมาก็เลยไปยิน
อืม
หาเพิ่นมาขอส่วนบุญนำจังซี้นะ
อ๋อ
ก็ไปหยาดน้ำหาเพิ่น
อืม
ตอนลึงแค้นกัน
อืม
เฮ็ดมีหยังกินช่วงกินรีบนำกันจังซี้นะหน้างานนำกันนะ
เออ อืม
เอาพี่น้องเพื่อมาทั้งบนทั้งล่าง
เออก็เลยฝากไว้เออ
เออแม่นอีหลีเพราะมันเป็นเป็นบนก็เป็นล่างเนาะ
ฝากไว้ซ้ำนั่นล่ะอืม จ้ะมันเป็นบนก็เป็นล่างเด้
เออฮะแต่ว่าตกลงมาข้างล่างนี่ฟังคักๆได้อครับเด้อ
อืม อ่า
อ่าคือบ่ขึ้นบนแน่ๆละ
อ่า
แม่น
อ่า
อ่าขึ้นบ่ได้
อายุอาจจะอยู่บนด้านบน แต่ว่าขี่รถทะเบียนคัน
แม่น พันธุ์ตายใต้นั้นหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
แม่น
มอเตอร์ไซค์บ่คือรถใหญ่
รถใหญ่น่ะเนาะ
โอ
อืม้
มันเป็นเลขสามตัว
แม่น
โอ้โถ
สามตัวนึง
เออ
เออ
เขานี่แล้วกระบะคืออันนั้นก็ขาดไปเลยนะ
เออ
หลังเก๋งอ่ะ
หลังเกงขาดไปเลยข้อคนก็ขาด
โอ
เสียว่าไปได้หนึ่งกิโล
้
รถนั่นน่ะ
แมน
โอ
โอ้
้
ตีนแล้วนี่ไปได้หนึ่งกิโลก็
โอ้ยังเหยียบคันเร่งต่อเฉย
แมน
อืม
อันวินมอเตอร์ไซค์แค่ว่าเอารถคันนั้นมันคือไปได้กระเถิบมันก็ขาดไปอยู่หันแล้วว่าฉันว่า
โอ
โอ
้
แล้วก็ไป้วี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 ไปอยู่กับยูเทิร์นเลย
โอ
โอ้
ไปจอดอยู่กับยูเทิร์นเลย
้
โอ้
ข้อคนไปแล้ว
อืม
ข้อคนขาดไปเลย
อืม
โอ
อ้ืม
เพราะว่าตรงกระทุ่นมันออกไปเบิดเลยผม
เออแม่น
อืม
ออกไปเบิดเลยข้อคนก็ไป เห็นจังติดหูติดตาเท่าทุกมือนะ
อ่าครับอันนี้
จ้ะ
เพิ่นเลยจำได้คักทะเบียน
คือ อืม
แม่นทะเบียนเนาะจำได้ว่ากูกันมีหนึ่ง
รถก็ได้
ครับผมอืม
สี่ มีรถยนต์ห้องใช้งานเพิ่นกันนี่ล่ะค้ำประจำตัวเพิ่นคันนี้
ฮะ เอาตัดสองตัวก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหาคือกันเด้
แต่รถส่วน
มา
อืม
ตัวเพิ่นก็สามหาคือกัน
เออรถส่วนตัวกับสามหา
แม่นรถส่วนตัว
อายุกับสามสิบหาอีก
แม่น
โอ้โถ
เอา ว่าเขา กันคักแท้ครับเอฟซีครับผม
อันนี้รถบริษัทรถประจำตำแหน่ง้เพิ่น
โอ เอาสั่นยกไข่เนี่ยสนะอืม
อ่า <laughs> อ้าวพี่น้อง
จำได้แม่นป่านนี้ไหมอืม
เพื่อได้โชคได้มันกับเจนางเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอ้ย จำได้เบิดล่ะ
ตามสบาย
เด้อ
เออ
โอ้โถ
เอา อืม
อ้าว
อ้าวฝากไว้เด้อความฝัน
ครับ ความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะอืม
ฝันหามันอันเนี้ยอ่า
อ่า
หามันโชคมานนำกัน
ครับ ครับมีโศกมีหมันนำกันครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
อ่า
อ้าว เฮงๆปังๆ